ครับลุงเกษตรนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ป้าเกษตรนะครับ
ป้าเกษตรป้า
สวัสดีค่ะ
เรามาอยู่ที่ไร่อำนวยชัยนะครับ
เกษตร
วันนี้เรามา
ใช่นี่ของชอบของป้าเกษตรก็เลยเนี่ย
ตอนนี้ เป็นเรามาดูครับตอนนี้เป็นกระแสที่แรงมากนี่ครับผม คืออะไรครับผม
ก็อันนี้เป็นออมชมพู
ออมชมพู
ค่ะใช่ค่ะ
คือตอนนี้
ไม้กระแสไม้มาแรงไม้กระแสไม้ด่างไม้ใบอะไรพวกเนี้ยค่ะ
มันก็ ไม้ด่างไม้ด่างไม้เขา เรียกไม้อะไรแล้วมีจำหน่ายที่ไหนเนี่ยครับผม
ที่ไร่อำนวยชัย
ไม่มีใคร
ใช่โอ้โห
จ้า
มีอะไรมั้งเอ่ย
แนะนำไม้กระแสหน่อยแนะนำหน่อยแนะนำ
อันนั้นออมเงิน
ออมเงิน
หน่อยป้าเกษตรแนะนำ
อันนี้ก็เป็นไม้ไอ้นี่ไอ้ราศีผสม
ราศีผสมแต่ตัว
แต่ว่าก็เป็นไม้มงคลแหละ
แต่มองว่ากระถางนี้จะห่วงมากเลยนะครับมันไปทางนู้นเลยครับไปดูชมพาชมหน่อย
ห่วงมาก ห่วงมาก อันนี้เสน่ห์จันแดง
คือ
เมื่อวานเอาต้นฝรั่งไปแลกอะต้นนั้นมา
อันนี้เสน่ห์จันแดงอันนี้ฟิโลก้านมะละกอ
นี่ กิโล
นะ
อันนี้คล้า
อ๋อ คือมาที่นี่มาแลกเมืองชัยได้เรียนรู้
จบเลยทุกอย่าง
ครบทุกอย่างทั้ง
ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพันธุ์พืชผัก
ครบครบ
โอ้โหครบเลย
ไม้กระแส
อันนี้ก็เป็น
โอ้ดู
ไกล
ตะกอไอตระกูลไอ้นี่บอนสีที่เขากำลังมาแรงกันนะตอนนี้
ติดตามไว้นะครับชมคลิปนี้ติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมาดู พามาเคล็ดลับการขยายพันธุ์เคล็ดลับทำให้สีสวยเคล็ดลับทำให้รวยๆนะครับกับลุงเกษตรนะครับ
เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ
<laughs> นี่ครับ แล้วถ้าเกิดเรา ต้องมาที่ไร่ถึงอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
ได้ไป
ก็มาที่ไร่ดีกว่าจะได้มาชมมาเลือก
มาชมได้ครับวันนี้มาเที่ยวกันนะครับ
ได้
สุดยอดเลยไหมโอ้โหสุดยอด
ลุงแนะนำ
โอ้โหนี่ครับ มาได้ที่ไร่นวลชัยนะตอนนี้เขามีแล้วนะไม่ตกเทนนะครับผม สุดนี้ครับสีสวยสิ
มาชมมาศึกษาแล้วใครอยากจะรู้เรื่องบอนสีนะว่ามันชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมีป้ายปักบอกว่า
นี่โอ้โหนี่ใบนี้ นี่
นี่ชื่ออะไร
ไอ้ตัวนี้สวยมากเลยเนี่ยใบนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
นางไหม
นางไหมแล้วเนี่ยพอรู้ไหม
หนังใหม่ครับ
อันนี้อะไรนะ
นี่ครับสุดยอดเลย เห็นไหมก็ตอนนี้แร่นวลชัยก็มีของดีอีกอย่างครับก็มาเที่ยวชมได้ครับผม
เนี่ยชมศึกษาได้นะ
เนี่ยมานี่ครับนี่ก็ขอบคุณป้าเกษตรอีกครั้งนะครับนี่นะครับ
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงเกษตรอีกครั้งนะครับผม
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อย่าลืมมากันนะครับผมนี่ครับไม่ตกเทนนะครับผม